TVS RTS X รุ่นปี 2026 เป็นมอเตอร์ไซค์แนว supermoto ที่ถูกออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์ผู้ขี่ที่ชื่นชอบความสปอร์ต คล่องตัวและมีดีไซน์ล้ำสมัยโดยใช้เครื่องยนต์ขนาด 299 ซีซี แบบสูบเดียวระบายความร้อนด้วยน้ำให้กำลังสูงสุดประมาณ 35 แรงม้าที่ 9,000 รอบต่อนาทีพร้อมแรงบิดสูงสุด 28.5 นิวตันเมตรที่ 7,000 รอบต่อนาทีเครื่องยนต์เชื่อมต่อกับเกียร์ 6 สปีดพร้อมคลัตช์แบบ Assist และสลิปเปอร์คลัตช์ที่ช่วยให้เปลี่ยนเกียร์นุ่มนวลและปลอดภัยในขณะลดเกียร์อย่างรวดเร็ว อัตราเร่งที่ทำได้ถือว่าน่าประทับใจโดยสามารถทำความเร็วจาก 0 ถึง 60 กิโลเมตร ชั่วโมง ได้ภายใน 2.8 วินาทีและ 0 ถึง 100 กิโลเมตร ชั่วโมง ภายใน 6.3 วินาที โครงสร้างหลักของตัวรถใช้เฟรมถัก Trellis Frame ที่เน้นความแข็งแรงและน้ำหนักเบา พร้อมซับเฟรมด้านหลังแยกต่างหากที่ช่วยให้การควบคุมรถทำได้อย่างคล่องแคล่ว ช่วงล่างด้านหน้าเป็นโช้คอัพหัวกลับ USD ขนาด 43 มิลลิเมตร ปรับตั้งได้เต็มระบบส่วนด้านหลังใช้โช้คเดี่ยวแบบโมโนโช้ค ปรับได้ทั้ง preload และ rebound เพื่อความสามารถในการซับแรงกระแทกและการควบคุมที่แม่นยำ ล้อขนาด 17 นิ้วทั้งหน้าและหลังสวมยางหน้ากว้างเพิ่มการยึดเกาะและการควบคุมในทุกสภาพถนน ความสูงเบาะอยู่ที่ 875 มิลลิเมตร และน้ำหนักตัวรถเพียงประมาณ 144 กิโลกรัมทำให้ขี่ง่ายทั้งในเมืองและบนทางคดเคี้ยว ระบบเบรกจัดเต็มด้วยดิสเบรกหน้าขนาด 300 มิลลิเมตร และดิสเบรกหลัง 240 มิลลิเมตร พร้อมระบบ ABS แบบ 2 Channel ที่สามารถเลือกเปิดปิดได้ เพิ่มความปลอดภัยขณะเบรกฉุกเฉิน ระบบไฟส่องสว่างแบบ LED ทั้งคันพร้อมไฟเลี้ยวดีไซน์เฉียบระบบหน้าจอเรือนไมล์แบบดิจิทัลเต็มรูปแบบ แสดงข้อมูลครบถ้วนทั้งรอบเครื่อง ความเร็วเกียร์ระดับน้ำมัน และอาจรองรับระบบเชื่อมต่ออัจฉริยะ โหมดขับขี่และระบบ traction control ระบบคันเร่งไฟฟ้า Ride by Wire ยังช่วยให้การตอบสนองเครื่องยนต์มีความแม่นยำยิ่งขึ้น ดีไซน์ภายนอกโดดเด่นด้วยไฟหน้าแบบแหลมทันสมัย ถังน้ำมันขนาดใหญ่ 8.2 ลิตรพร้อมสวิตช์สตาร์ทแบบเจ็ตไฟเตอร์ แฟริงข้างโปร่งใส และเบาะตอนเดียวแบบแคบแนว supermoto ที่ช่วยให้การเคลื่อนไหวของผู้ขี่สะดวกในทุกท่วงท่า ปลายท่อไอเสียซ่อนใต้เบาะท้ายแบบสปอร์ตให้ความสวยงามลงตัวและเสียงทุ้มเร้าใจ TVS RTS X 2026 คาดว่าจะวางจำหน่ายในอินเดียช่วงเดือนสิงหาคม ปี 2026 ด้วยราคาราว 300,000 รูปี หรือประมาณ 120,000 บาท หากเข้ามาทำตลาดในประเทศไทยจะเป็นทางเลือกใหม่ที่โดดเด่นในคลาสต่ำกว่า 300 ซีซี ด้วยสมรรถนะที่ยอดเยี่ยมช่วงล่างปรับได้ระบบเบรกทันสมัยเครื่องแรงเบา และดีไซน์ไม่เหมือนใครเหมาะสำหรับทั้งขี่ในเมืองสนามแข่งหรือแม้แต่เส้นทางวิบากเบาๆได้อย่างมั่นใจและสนุกสนานเต็มที่